โอ้โห มาแปลกครับวันนี้ครับ9-8นะครับแอร์ฟอร์สนำ ชาร์จพลติดใจครับ ลูกที่2ครับชาร์จพลจึงแย้มปิ่น
โอ๊ยเกลียดเธอ
ไขว้หลังให้ชาร์จพล สวยมากครับ ไม่ต้องทำคะแนนก็ได้ครับไทเลอร์บอกเอา assist ก็ได้ครับ ดูครับ ด้านข้างสนามจะเห็นน้องโอมชนาทิพย์นั่งอยู่นะครับหัวสิงครับ ให้ออกมาที่มนัสวีเห็นมีช่องลุยเข้ามาด้านในสะบัดชัดพลอีกแล้วครับโอ้โห ชัดพลรับจบ วงนอกเนี่ยยังทำงานไม่ถี่นะครับทางไฮเทคเอาโดนบล็อก ปฏิภาณให้มาตรงกลางชัดพลจึงแย้มปิ่นวันนี้เด่นมากเลยครับชัดพล เตเต้ดีดมาโอ้โหเตเต้ โนลุก อ้าว เกือบพลาดแต่ยังได้อยู่ครับชัดพลลุยเข้ามาด้านในปล่อยขวาเป็นชัดพลนี่แหละหยอดมาตรงกลางชนะทิพย์หยอดมาตัวหลังชัดพลหมุนสวยมากมาแล้วครับ เสมอ รัศวีลุยเข้าไปด้านในดีดออกมาชัดพล โอ้โห โอ้โหกองเชียร์กระโดดตัวลอยกันทั้งสนามเลยครับ
โดนอะไรอ่ะ